สมมุติว่าพี่มียอดขาย 7 เดือนแบบนี้นะครับ แล้วก็ มียอดขายที่ มากขึ้นลดลงมากขึ้นลดลงแบบนี้นะครับ เราจะพยากรณ์ยอดขายของเดือน 8 ได้ยังไงนะครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนกันเรื่องของสูตร Forecast นะครับไอตัวสูตร Forecast เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ใช้งานยากง่ายยังไงนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามรับชมกันนะครับไป สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องของสูตร Forecast นะครับ สูตร Forecast มีไว้ทำอะไรนะครับ สูตร Forecast เนี่ยก็คือการพยากรณ์นะครับ สมมุติว่าพี่มียอดขาย 7 เดือนแบบนี้นะครับ แล้วก็ มียอดขายที่ มากขึ้นลดลงมากขึ้นลดลงแบบนี้นะครับ เราจะพยากรณ์ยอดขายของเดือน 8 ได้ยังไงนะครับ สมมุติว่าพี่อยากจะพยากรณ์ยอดขายของเดือน 8 นะครับ พี่ก็ใส่สูตรนะครับ เท่ากับ forecast F O R E C A S T นะครับ เสร็จแล้วใส่วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ไปคลิกตัวเดือนที่เราอยากจะพยากรณ์นะครับ เสร็จแล้วใส่ลูกน้ำนะครับ คลุมชุดข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการจะพยากรณ์ เสร็จแล้วเรา คอมมาครับ แล้วก็คลุมตัวเดือนนะครับ ตัวเดือน เสร็จแล้วกด enter แค่นี้ครับ เราก็จะได้ตัว forecast ของยอดขายของเดือน 8 นะครับอยากรู้เดือน 9 นะครับ เราใส่เดือน 9 นะครับ ตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าสูตรนี้ครับ สูตร forecast เนี่ยครับ มันพยากรณ์มาจากการเอาความผลต่างของค่าเฉลี่ยยอดขายนะครับ มาบวกลบกับค่าเฉลี่ยนะครับ ทีนี้พี่ นะครับอยากจะลองทำดู trend line ว่าไอ้ตัวนี้ครับเดือน 8 เนี่ยมันดู 900,000 กว่านะครับ มันดูเพิ่มขึ้นจากเดือน 7 เอ๊ะแต่มันก็ลดลงจากเดือน 6 ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทรนของมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงกันแน่นะครับ พี่ก็จะไปคลุมนะครับ คลุมที่ตัวเดือน เสร็จแล้วมาที่ insert นะครับ แล้วก็มาที่ตัวกราฟเส้นนะครับ เราก็จะได้ตัวกราฟเส้นมาเส้นหนึ่งแบบนี้นะครับ ทีนี้พี่ก็คลิกขวาที่ตัวเส้นนะครับ แล้วมาที่ add trend line นะครับ พอเราคลิกขวาที่ตัวกราฟ ทีนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวกราฟเส้นเนี่ยครับ มันจะหัวทิ่มลงนะครับ กราฟเส้นที่เป็นจุดๆเนี่ยครับ ตัวเส้น trend line เนี่ยมันหัวทิ่มลง พอหัวทิ่มลงแสดงว่าอะไรครับ จริงๆเทรนของมันเนี่ยคือลดลงนะครับ เทรนของมันคือลดลง นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ายอดขายตรงนี้ครับ มันจะลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตามเส้น trend line ลงไปนะครับ ความเป็นไปได้นะ forecast คือการพยากรณ์นะครับ ทีนี้พี่เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้างั้นมันเท่ากับไอ้นี่หรือเปล่า AVERAGE นะครับ average average คือสูตรเฉลี่ยนะครับ หาค่าเฉลี่ยของยอดขาย นะครับ พอได้ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วพี่จับหาร 7 นะครับ เพื่อเห็นผลต่างที่เกิดขึ้นของแต่ละเดือนนะครับ ก็คือประมาณ 140,000นะครับ ทีนี้พอ 140,000แล้วเนี่ย พี่รู้ว่าเส้น trend line เนี่ยมันลดลงถูกไหมครับ ดังนั้น 140,000เนี่ยมันควรจะลดลงจากค่าเฉลี่ยถูกไหมครับพี่ลองอีกทีหนึ่งเท่ากับ AVERAGE นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิด ไปหาค่าเฉลี่ยของยอดขายนะครับ เสร็จแล้วลบด้วยผลต่างของค่าเฉลี่ยแบบนี้นะครับ ผลปรากฏว่าตัวเลขมันออกมาที่ 800,000 กว่า อ้าว ไม่ใช่ 900,000 กว่า แสดงว่าสูตร forecast นะครับ ไม่ได้หาค่ามาจากการถ่วงน้ำหนักค่าเฉลี่ยนะครับ ดังนั้น พี่ก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้สูตรเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่นะครับ พี่ไปหาคำตอบมาแล้วนะครับพี่ลองคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ insert พี่ก็จะสร้างกราฟเส้นอีกครั้งนะครับ พอได้กราฟเส้นมาแล้วนะครับ พี่ add trend line เหมือนเดิมนะครับ พอ add trend line มาแล้วปุ๊บ ตัวเส้น trend line นะครับ มาคลิกที่ display equation on chart นะครับ พอติ๊กปุ๊บมันมีสูตรขึ้นมาเนี่ยครับ ไอ้เจ้าตัวเลขเนี่ยครับ 900,000 กว่าเนี่ย มันมาจากสูตรนี้ครับ มาจากสูตร y เท่ากับลบ 29923x อะไรเนี่ยครับ พี่ไม่รู้หรอกครับว่ามันคำนวณมายังไงนะครับ เพราะนี้นักคณิตศาสตร์เขาคำนวณไว้ให้นะครับ แต่เชื่อได้เลยว่ามีความแม่นยำแน่นอนนะครับ ในส่วนของการทำตัวเส้น trend line นะครับ ทีนี้นะครับ พี่จะดูต่ออีกนะครับว่า เอ้ย เรามียอดขายเท่านี้เนี่ยกำไรแล้วอ่ะมัน forecast มันเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่นักธุรกิจอยากรู้จริงๆ ไม่ใช่ยอดขายนะครับ สิ่งที่นักธุรกิจอยากรู้จริง ๆ คือกำไรนะครับ ดังนั้นพี่ลองทำ trend line ของกำไรบ้างนะครับ พิมพ์สูตรเข้าไปเลย FORECAST นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ คลิกที่เดือนนะครับ เสร็จแล้วก็คลุมที่กำไรนะครับ แล้วก็มาคลุมที่เดือนนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปใหม่เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ พี่จะสอนวิธีลัดให้นะครับ เราคลิกที่ตัวเซลล์ที่เราทำสูตรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาคลุมข้อมูลนะครับ ใน Formula Bar นะ เสร็จแล้วกด Ctrl C Copy สูตรมานะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกลงไปในเซลล์ที่เราต้องการจะหาค่าเฉลี่ยกำไรนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามันมีกล่องขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือตัวยอดขายถูกไหมครับ เราต้องการจะทำค่าเฉลี่ยของกำไร แล้วก็ยกกล่องสีแดงมาที่ค่ากำไรนะครับ เสร็จแล้วกด enter แค่นี้ครับ เราก็จะได้ forecast นะครับของกำไรของเดือน 8 นะครับ ซึ่งพี่มองดูตัวเลขแล้วเนี่ย พี่ค่อนข้างเอะใจเพราะอะไรครับ เพราะว่าสังเกตว่าตัวเลขนะครับ มันน่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ พี่ลองคลุมปุ๊บ พอคลุมเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีค่าเฉลี่ยออกมาตรงนี้นะครับ 444,486 แต่ตรงนี้มันสูงกว่า พี่ก็เลยแสดงว่า เอ้ยกำไรมันเพิ่มขึ้น อ้าว แต่เมื่อกี้ยอดขายมันลดลง มันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พี่ก็เลยสงสัยอีก พี่คลุมอีกครับ ทีนี้คลุมทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มาที่ insert แล้วก็มาที่กราฟเส้นนะครับ ก็จะได้กราฟขึ้นมาเยอะเลยครับ ทีนี้พี่อยากจะดูแค่ 2 อย่างก็คือยอดขายสีส้มนะครับ กับกำไรที่เป็นสีฟ้านะครับ ดังนั้นสีเหลืองไม่ได้ใช้นะครับ พี่คลิกที่ตัวกราฟเสร็จแล้วกด delete นะครับ คลิกที่เส้นสีเทากด delete ก็จะเหลือเส้นแค่ 2 เส้นนะครับ แล้วพี่ทำเส้น trend line ทั้ง 2 อันเลยครับ add trend line เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่าในขณะที่ยอดขายเนี่ยมันตกลงเห็นไหมครับ ตกลงนี่แปลว่าลดลงนะครับ ไม่ได้แปลว่าโอเคนะครับ ส่วนเส้นของตัวกำไรเนี่ยมันเส้น trend line เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ มันเพิ่มขึ้นเนี่ยโอเคนะครับโอเค ดังนั้นเนี่ย แสดงว่าอะไรครับ ถ้ามองในมุมของการบริหารเนี่ยแปลว่าเราบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นถูกไหมครับ ในขณะที่ยอดขายตกลงนะครับ ในขณะที่ยอดขายเนี่ยมันตกลงตกลงตกลงนะครับ แต่กำไรกลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้ามองเป็น ตัวบาทนะครับ ตัวบาทกำไรมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แสดงว่าเราบริหารต้นทุนได้ดีนะครับ ทีนี้นะครับตัวกำไรที่เป็นตัวเลขเนี่ยสำหรับพี่นะครับ พี่มองว่ามันคือประสิทธิผลนะครับ มันคือประสิทธิผล แต่ประสิทธิภาพล่ะอยากจะรู้ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ก็จับนะครับ เท่ากับ กำไรนะครับ หารด้วยยอดขายนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขมาเลขหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ คุมข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาครับ มาที่ format cell นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น percentage ซะนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วพี่ก็ copy สูตรนะครับ copy สูตรลงมา จะเห็นว่านะครับ วันที่กำไรมากที่สุดนะครับ คือเดือน 4 เนาะ เดือน 4 กำไรเราตั้ง 600,000 แน่ แต่ 600,000 เนี่ยคิดเป็นแค่ 41% ของรายได้ เห็นไหมครับ 600,000 เนี่ยคิดเป็นแค่ 41% ของรายได้ ในขณะที่ เดือนนี้นะครับ เดือน 5 กำไรแค่ 400,000 เอง แต่คิดเป็น 52% ของรายได้ นะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพวัดตรงนี้ครับ วัดจากเปอร์เซ็นต์นะครับ วัดจากเปอร์เซ็นต์ของกำไรต่อยอดขายนะครับ ขายไม่ดีจริง แต่เราบริหารต้นทุนได้ดีมากๆนะครับ กำไรก็เลยเป็นที่ 52% เนาะ แต่ในส่วนของประสิทธิผลนะครับ ก็คือเราดูที่ตัวเงินเป็นหลักนะครับ ตัวเงิน 600,000 กว่าบาทนะครับ แต่เราก็ใช้ต้นทุนเยอะเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นการจ้างเด็กไปแจกใบปลิวเพิ่มนะครับ อาจจะมีแคมเปญนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยว ทำให้เราขายได้เยอะขึ้น แต่ถ้ามองในมุมกำไรที่เป็น percentage แล้วเนี่ย ปรากฏว่าได้แค่ 41% นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็พี่จะแชร์เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับน้องๆนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel กันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody fucking jump! Everybody fucking jump! Everybody.